สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lopburi Cagiva Rider นะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะครับผม ขณะนี้ผมอยู่ตรงหน้า ศาลพระกานะครับผม วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมาเที่ยวงานฤดูหนาว ประจำปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม งานฤดูหนาวจังหวัดลพบุรีนะครับผม ว่าปีนี้เขามีอะไร เด็ดๆมากนะครับผม ผมไม่ได้มาหลายปีแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันด้วยพร้อมกันเลยครับ ไปกันครับ ครับงานฤดูหนาวของทุกปีของจังหวัดลพบุรีนะครับผมก็จะจัดกัน อยู่ที่โรงเรียนพิบูลวิทยาลัยนะครับผมในปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม เริ่มจัดงานแต่ยี่สิบ แปดพฤศจิกาถึงเจ็ดธันวานะครับผม เพราะผมมั่นใจมากหลายท่านคงจะไม่ไม่ทราบว่าสถานที่จัดงานฤดูหนาวของจังหวัดลพบุรีอยู่ตรงไหนนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะเป็นไกด์พาเที่ยวเองครับผม อันดับอันดับแรกนะครับก่อนอื่นก็เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วเข้าก่อนนะครับ ก่อนซื้อตั๋วเข้างาน เจอแล้วครับสถานที่จำหน่ายบัตรนะครับผม สวัสดีครับซื้อซื้อตั๋วใบหนึ่งครับผมผู้ใหญ่ครับ ไปกันครับได้ตั๋วแล้ว งงจังเลยซื้อตั๋วไปเดียวทำไมเขาถึงให้สองใบ แต่ไม่เป็นไรยี่สิบบาท ครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ผมเข้าผ่านประตู มาเรียบร้อยแล้วตอนนี้ คนอย่างเยอะเลยครับเพื่อนๆ ตอนแรกตอนแรกผมเดินอยู่ข้างหน้างานนะครับ ก็อากาศเย็นๆนะพอเข้ามาข้างในนี่ผมเข้าใจผิดนึกว่ามาเดินเที่ยวงานฤดูร้อนนะครับผม เปียะทุกคน ลูกเบ้อเร่อเลยครับ นี่ขนมเปี๊ยะลูกใหญ่มากเลยครับผม โดนโดนครับสงสัยวันนี้ต้องซื้อกลับไปสักลูกหนึ่ง ตอนนี้ครับเพื่อนๆทุกคนผมเดินมาถึงตรง สี่แยกนะครับผม ผมต้องตัดสินใจแล้วว่าผมจะต้องเดินไปทางไหน แต่ผมมองมองดูแล้วนะครับว่า ผมว่าผมน่าจะเดินไปทางด้านซ้ายมือผมครับผม ผมมีลางสังหรณ์ว่าทางด้านซ้ายมือต้องมีอะไรดีๆ อย่างอย่างน้อยซอยนี้ครับผมคนเดินไม่เยอะเท่าไหร่ครับไม่ร้อนเหมือนซอยเมื่อกี้ครับผมโอ้โหเสียงเสียงเพลงดังมาก เสียงผมอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับผมเพราะเสียงดนตรีในงานอะไรคือกระทึกมากเลยครับผม อาจจะทำให้เสียงที่ผมกำลังรีวิวให้เพื่อนๆฟังได้ยินไม่ค่อยชัดนะครับผม โอ้ ให้ตายเลยครับเพื่อนๆทุกคนนี่งานฤดูหนาวลพบุรีหรือว่ามอเตอร์โชว์ครับเนี่ย โอ้ เพื่อนครับตรงตรงด้านหน้าผมครับน่าจะเป็นวงดนตรีคอนเสิร์ตนะครับผม เดี๋ยวผมพาเข้าไปซูมใกล้ๆเวทีดีกว่า เดี๋ยวผมตัดสลับมาทางฝั่งทางด้านลิเกมากครับเพื่อนๆครับผม
โอ้โห อะไรไส้ มึงไปให้ไกลสามร้อยองศาเซลเซียส
มาดูนางเอกลิเกกันดีกว่า
เฮ้ย อะไรเหรอจ๊ะ มึงจะบ้าเหรอทำไม
มีเหรอเพลงเนี่ย
ไม่เนี่ย
สวยแบบนี้ตำราเขาว่า
ไอ้ที่ผมร้องเพลงเนี้ยผมนี่รวยเพราะตัวเฮียเลยนะ
อ่ะมึงจะไปรวยเพราะตอยเหี้ยเพราะอะไร
เฮีย
แหม
เขาด่าเป็นคน
มึงไปพูดแบบนี้เดี๋ยวไก่ตื่นพอดี
นี่
แล้วซื้อชาติลงโทษ
โถเอ
ให้มึงมาแค่เนี้ย
้ย ทำไมล่ะ
อ่ะธรรมชาติของสตรีต้องมีรู
เอาแน่นอนละจ้ะ
ช่างสวยหรูเมื่อชายดูต้องหลงไหล
ถูกต้อง
ชายทั้งโลกทั้งโลกไป
อ่ะฮะ
ต่างหลงไหลเมื่อได้มองจ้องรูเธอ รูของน้องดูสง่าค่าจับจิต
จ้าโอ้โห
ให้กูเก่งซะตั้งนานเลย
แต่พี่เลยอยากไปชู้ทุนหัวก็กลัวผัวว่า พี่อยากไปชู้แก้วตาก็กลัวแม่เห็น
ดี
พี่อยากอยู่ใกล้นวลน้องก็ทุกเช้าและเย็น
แน่
หายน้ำไม่ถูกแล้ว โอ้โหเอางี้เมื่อกี้เนี่ยเขาร้องไปมันต้องมีศิลปะศิลปินให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเพราะแผ่นดินเมืองนารายณ์นี่แขวงมาด้วยศิลปะวัฒนธรรมอันสวยงาม
พ่อเพลงแม่เพลงเจ้าบทเจ้ากร
อ่าฮะ อ่าฮะ
แห่งเมืองลพบุรีเยอะแยะ
ภาคกลางจะเป็นเพลงอีเซลลำตัดเพลงฉ่อยลิเกทุกอย่างมีแล้วแต่
มาทางด้านซอยนี้นะครับผม มีแต่พวกยิงปืน ปาเป้าครับ ตุ๊กตงตุ๊กตา เยอะแยะไปหมดเลยครับผม ผมไม่รู้จะเลือกเล่นอะไรนะครับวันนี้ เยอะจริงๆรับรองครับผู้ปกครองทุกคนถ้าพาเด็กมาได้เสียตังค์แน่นอน เมื่อกี้ผมแอบเพื่อนๆไปเต้นมาสองเพลงครับผมพอได้เหือแล้วครับผมตอนนี้เปลี่ยนมาดูอีกฝั่งดีกว่าเมื่อ เมื่อกี้ผม
ลมชมวิวกันก่อนฮะ
เสียงดังมาก เมื่อกี้ผมแอบเห็นบ้านผีสิงมาแล้วครับผมแต่ไม่รู้เหมาะกับ วัยรุ่นอย่างผมหรือเปล่าวัยรุ่นเหลือน้อย <laughs> อันนี้อะไรเนี่ย น่าจะเป็นบ้านผีสิง ว้าวว้าว
พร้อมแล้วจับให้แน่นอีกให้ดังเด้อ
ตุบ สงสัยสงสัยฮาต้องโชว์ฝีมือดิฟให้เพื่อนๆดูซะแล้วเห็นแล้วอดไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวจัดเดี๋ยวจัดไป
วิธีจัดไปครับผมผลออกมานะครับ
ตั๋วเท่าไหร่นะครับ ห้าสิบบาท ห้าสิบบาท ได้มาแล้วครับตั๋ว เดี๋ยวผมจะโชว์ฝีมือขับให้เพื่อนๆดู เรียบร้อยครับตอนนี้ผมนั่งในรถแล้ว ไม่ได้ขี่มายี่สิบปีแล้ว <laughs> ผมพูดเล่นนะครับ ไอโอพี่น้องโอ้พี่น้อง โอ้พี่น้องโอ้ บอลลุงบอลลุงตายตาย โอ้ ตายแล้วครับ ยอดยอด ยอดยอด ยอดเลย ยอดเลยโอ้ โอ้ ชีวิตจริงทำนี้ไม่ได้นะครับติดคุกหัวโต โอ้ ผ่านมาเอง ผ่านมาเองครับผ่านมาเอง โอ้ ตายตาย โอ้สนุกโคตรกล้องเกือบพัง โอ้ ยังมันเกือบได้ซื้อโทรศัพท์กล้องตัวใหม่แล้ว มันจริงๆครับรถบัมป์เพื่อนๆแนะนำแนะนำ ห้าสิบบาทเองแล้วเพื่อนๆจะได้รับความสุขและตื่นเต้นแบบเมื่อสักครู่นี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเปลี่ยนบรรยากาศมาเล่นเครื่องเล่นที่แบบสบายๆไม่ตื่นเต้นเร้าใจ แบบ <laughs> เมื่อสักครู่นี้ครับผมอันนี้ ลงไปเล่นนี่ลืมเลยหรือว่าเพิ่งจะอายุยี่สิบสี่นะครับผม เดี๋ยวผมมาเล่นอันนี้ดีกว่าผมว่าเพื่อนๆทุกคนน่าจะชอบ ชิงช้าสวรรค์เท่าไหร่ครับ รอนานไหมเนี่ย ขึ้นได้เลย ซื้อตั๋วเสร็จพี่เขาบอกขึ้นได้เลยครับ ได้แล้วตั๋ว สี่สิบบาท ไปแล้วครับ ผมจะเข้าได้ไหมเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศรอบๆงานฤดูหนาวของลพบุรีปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆทุกคนสำหรับ คลิปงานฤดูหนาวลพบุรี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม สนุกมากเลยนะครับผมวันนี้ ถ้าถ้าเพื่อนๆมีโอกาสผ่านมาจังหวัดลพบุรีนะครับผมตรงหน้าโรงเรียนพิบูลนะครับผมงานฤดูหนาวปีนี้เล่นจัดกันถึงวันที่เจ็ดธันวานะครับผมเรียนเชิญและแนะนำให้ทุกคนได้มา เที่ยวเยี่ยมชมนะครับผมสัมผัสบรรยากาศย้อนยุคนึกถึงสมัยตอนเด็กๆนะครับผม รับรองว่าเพื่อนๆไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ยังไงฝากเพื่อนๆกดกดไลค์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Lopburi Cagiva Rider ด้วยนะครับผมผมจะได้ทำคลิปดีๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ